แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาดูเครื่องปริ้นดิจิตอลนะคะสำหรับที่จะพิมพ์ได้ทุกเนื้อผ้าเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาให้พี่ตาแนะนำกันดีกว่าค่ะว่าเป็นรุ่นอะไรกันบ้างค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้จะเป็นเครื่องพิมพ์ Epson อีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นยอดนิยม
ค่ะ
เป็นรุ่น Epson F2130 ทำได้ทุกเนื้อผ้านะครับทุกเนื้อผ้าเลยการันตีทุกเนื้อผ้าเลย
จะสะดวกมากๆทุกเนื้อผ้าเลย
เรามีเสื้อหนึ่งตัว เราวางลงไปลงบนเครื่อง
ค่ะ
เราสั่งพิมพ์ได้เลย
ค่ะ
โดยไม่ต้องขึ้นบล็อคสกรีน
นี่เราก็จะมีเสื้อให้ดูด้านหลังนะคะ ทุกแบบทุกเนื้อผ้าเลยนะคะ โดยการที่เราจะใส่ไฟล์ภาพเข้าไปนะคะ แล้วก็ปริ้นออกมาแบบนี้ได้เลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างก็คือว่าสำหรับใครที่ทำแบบเสื้อแฟชั่นผ้าคอตตอนนะคะ ที่เป็นสีดำอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าสีขาวหรือสีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถที่จะพิมพ์ลงบนเสื้อได้เลย
จุดเด่นของตัวนี้ต้นทุนนะครับ
ค่ะ
ราคาของการพิมพ์ บอกเลยว่าถูกมาก ตกตัวหนึ่งซีซีละ
ด้วย
8 บาท ถ้าเทียบกับบล็อกสกรีน เราต้องมีค่าบล็อกอย่างน้อย 300 นะ แล้วจุดเด่นของเขาจะมีตัวตลับ cleaning ทิ้งเครื่องไว้เฉยๆ เครื่องจะทำงานการ cleaning อัตโนมัติ ไม่ให้หัวพิมพ์ตัน ใช้งานง่ายมาก สั่งพิมพ์จาก
คอมพิวเตอร์ได้เลย
คอมพิวเตอร์ได้เลยระบบหมึกเป็นระบบหมึกของ Epson ที่ได้รับรองมาตรฐาน ไม่มีผลต่อร่างกาย จุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ปรับระดับได้ ถ้าเรายิ่งพิมพ์ใกล้ชิดผ้ามาก สีหรือเนื้องานจะคมขึ้น
ให้เราปรับระดับในการพิมพ์ใกล้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะละเอียดใช่ไหมหมึกก็จะไม่ฟุ้งอ๋อสรุปให้เลยง่ายๆนะคะ
ครับผม
ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะพิมพ์ได้ทุกเนื้อผ้านะคะ
ใช่ครับทุกเนื้อผ้า
ไม่ว่าจะเป็นคอตตอนนะคะ หรือว่าผ้าสีดำสีขาวหรือสีอื่นๆนะคะ แล้วก็ประหยัดต้นทุนมากๆ เพราะว่าหมึกของเขาเนี่ยราคาไม่แพงด้วยนะคะ รวมไปถึงค่ะตัว Epson ตัวนี้เนี่ยก็จะมีระบบในการ cleaning นะคะทำให้ไม่เกิดปัญหาพวกหัวพิมพ์อุดตันนั่นเองนะคะถ้าใครสนใจใครยังไงก็ติดต่อเข้ามากันนะคะ
ใช่ครับ ใช่
วันนี้ขอบคุณพี่ตาด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ